ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่อยู่ในซูมนี้ด้วยนะคะ ที่มารับฟังการแบ่งปันการแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับโรคเบาหวานเบาหวานของพี่นะคะ เอ่อพี่จะเริ่มแล้วนะคะเอ่อพี่ เป็นเบาหวานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตอนนั้นพี่อายุแค่ สี่สิบ ปีเอง แต่ความทะนงตัวว่าเฮ้ยตัวเองแข็งแรง ตัวเองสามารถจะควบคุมพฤติกรรมอะไรได้ พฤติกรรมการบริโภค แต่ช่วงช่วงนั้นเนี่ยทุกคนจะทราบดีอยู่แล้วว่ามันเป็นช่วงเพิ่งพ้นภาวะไครซิสของ ต้มยำกุ้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ในฐานะที่เป็นผู้ดูแลการเงินของบริษัท สามบริษัทนะคะในเครือ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะต้องดูว่าไม่ให้เงินช็อต ไม่ให้เงินในบริษัทช็อต ก็เลยต้องต้องทำงานหนักหน่อย แล้วก็ เอ่อเวลาทานอาหารหรือดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยก็จะไม่มี เพราะว่า ทุกคนคิดเหมือนพี่ไหมคะว่า หรือว่าเป็นเหมือนพี่ไหมคะว่า ถ้ายิ่งทำงานหนัก เราก็ยิ่งหาของกินเข้าปาก คือยิ่งยิ่งเหนื่อยยิ่งเหนื่อย ก็ต้องการของกินตลอดเวลา พี่เนี่ยจะมีการตุนของกินก็คือ พวกแป้งขนมปัง คือขนมปังขนมหวาน แล้วก็ทุกๆมื้อหลังอาหารเนี่ย พี่จะมีขนมหวาน เพราะคนยุคยุคเอ่อของเบบี้บูมนะคะ คือเนื่องจากว่าครอบครัวเราสอนว่าหลังอาหารแล้วเนี่ยจะต้องมีขนมหวานมาปิดท้าย แล้วพี่ก็ติดนิสัย เอ่อจะสั่งน้องเลยว่าเออวันนี้เอาขนมหวานนะ ขนมหวานที่พี่ชอบมากคือปลากิมไข่เต่า ปลากิมไข่เต่าเนี่ย โดยเฉพาะพี่เองคิดเองเนี่ยคือเข้าข้างตัวเองว่าเฮ้ยฉันกินแต่ปลากิมไข่เต่าสีขาวนะ ไม่มีน้ำตาลหรอก แล้วลืมนึกไปว่าจริงๆตัวปลากิมนั่นน่ะ มันก็คือทำจากแป้ง แล้วมีน้ำตาลอยู่ในในน้ำของมันอยู่แล้ว แล้วจากตัวกะทิเองก็มีความหวาน นะคะนั่นก็คือเป็นเหตุผลที่ พี่เริ่มมีภาวะเบาหวานเริ่มเข้ามา มันเริ่มจากการที่พี่มีตรวจสุขภาพประจำปี หมอก็ทักมาว่า เฮ้ย ตอนนี้คุณน่ะเริ่มมีภาวะความดันสูงแล้วนะ แล้วก็น้ำตาลเนี่ยคุณเนี่ยปิ่มเลย เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า แล้วต่อจากนั้นเนี่ย หลังจากปี สี่สี่ พี่ก็ทะนงตัวว่าเฮ้ย ฉันยังแข็งแรง ฉันอายุ สี่สิบ ไอ้พวกนี้ฉันรักษาหายได้ รักษาเองได้โดยไม่ต้องพึ่งหมอ จนกระทั่งมาถึงปี ห้าสี่ สิบ ปีต่อมา สิบ ปีต่อมาถามว่าภาวะเบาหวานพี่ ไม่ดีขึ้นเลย แถมหนักไปอีกนะ ขึ้นไปถึงระดับ สองร้อย พอ สองร้อย ปุ๊บ บางครั้งก็คือ สองร้อย กว่า สองร้อยยี่สิบ ยังเคยมาแล้วด้วย เออ พี่ก็เลยต้องหิ้วผลตรวจตรงนั้นน่ะ ผล ผลตรวจสุขภาพของพี่ ไปหาน้องชายว่า เฮ้ย ช่วยฉันหน่อยเถอะ ฉันไม่ไหวแล้ว ช่วยดูแลเรื่องเบาหวานให้ฉันหน่อย พอดีน้องชายพี่เป็นหมอทางด้านนี้ เป็นหมออายุรกรรม แล้วก็เป็นเจ้าของไข้พี่ เขาพอไปขอร้องน้องว่า เอ้ย ช่วยดูหน่อย หลังจากนั้นมาตั้งแต่ปี ห้าสี่ พี่ก็เป็นคนไข้ของน้องพี่ตลอด แล้วก็ในระหว่างนั้นนะพี่ก็เป็นเด็กดี เป็นคนไข้ที่ดี เบาหวานเนี่ยน้องจัดยาอะไรมาให้ พี่จะจัดสำรับยาที่หมอสั่ง ทานเป็นปกติ เช้าตื่นขึ้นมาต้องเจาะเลือด เหมือนอย่างรูปที่เมื่อกี้ที่ต่ายโชว์ค่ะ ก็คือเจาะเลือดทุกๆเช้า จนกระทั่งเจ็บ เจ็บนิ้วไปหมดเลยทนไม่ไหวแล้ว เห็นเห็นเครื่องเครื่องเจาะเลือดเนี่ยแล้วขยาดเลย ก็เลย อืม ต้องต้องดูแลตัวเอง รู้สึกจะต้องดูแลตัวเองขึ้นมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือณขณะนั้นเนี่ย ตลาดของอาหารเสริม เริ่มเข้ามาในเมืองไทยเยอะแยะมาก แล้วก็พี่เองเนี่ยไม่ได้ดูทีวีนะคะ เพราะสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้โฆษณาในทีวี เขาจะโฆษณาตามวิทยุรายการจัดกลางคืนดึกๆ หลังจากที่พี่ขับรถกลับจากที่ทำงาน พี่ก็จะฟังวิทยุวิทยุ สมมุติว่าวันนี้มีคนมาประกาศขายว่า เออ อันนี้ยานี้นะลดความลดเรื่องน้ำตาลนะ เช้าขึ้นมาเนี่ย พี่จะโทรไปที่ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ที่จดไว้เนี่ย โทรไปแล้วไปสั่งของก็แล้วว่า เอ้ย ขอส่งมาให้พี่หน่อย พี่ขอซื้ออันนี้อันนี้ แล้วพี่พอพี่ได้มันมาเนี่ย พี่ไม่ได้ดูสลากอะไรเลยนะ ดูแค่ว่า เฮ้ย มันคือช่วยลดน้ำตาลลดอะไรเนี่ย แล้วก็ดูวิธีการกินแค่นั้นเอง แล้วพี่ก็จัดสำรับยาสำหรับอาหารเสริมด้วย ณ ขณะนั้นเนี่ย พี่จำได้ว่าพี่ทานอาหารเสริมประมาณอีก สิบสามถึงสิบเจ็ด เม็ดอะ มีหลายอย่างมาก ควบคู่ไปกับยาหมอ จนกระทั่งปีหกสี่ อีกสิบปีถัดมา ปีหกสี่ สุขภาพร่างกายพี่เริ่มไม่ดีขึ้น ความรู้สึกของพี่เนี่ย พี่ไปตรวจตรวจร่างกายมาว่า เฮ้ย ไตมันมันต่ำกว่าร้อยแล้วนะ การทำงานของไตมันต่ำกว่าร้อย แต่ว่าตับยังดีอยู่ ก็เลยไม่ไหวแล้ว พี่ก็เลยหยุดยาตอนปลายปีหกสี่ หยุดอาหารเสริม หยุดแต่ยาหมอ ตอนนี้พอประมาณต้นปีหกห้าเนี่ย มีน้องน้องณัฐกมลนยกุลนะคะ น้องเขาเป็น เอ่อ เป็นเพื่อนร่วมงานของพี่ที่บริษัทที่พี่ทำงานอยู่ น้องเขาก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ของ Unicity ให้พี่รู้จัก ทีแรกพี่ก็เอือมละอาพวกอาหารเสริม ทีแรกก็บ่ายเบี่ยงแหละ แต่ก็บอกขอเข้าศึกษาดู พอพี่ศึกษาดูแล้วเนี่ย ไออาหารเสริมที่ที่ของยี่ห้อ Unicity เนี่ย Product ของ Unicity เนี่ย มันต่างจากอาหารเสริมในตลาด ก็คือของ Unicity อาหารเสริมเนี่ย พี่ก็เพิ่งรู้จาก Unicity เองว่า เออจริงๆแล้วเนี่ย อาหารเสริมที่เรารู้จักเนี่ย มันอยู่มีอยู่สามระดับเนาะ ระดับแรกก็คือเป็นแค่ supplement อันที่สองก็คือเป็นเอ่อ nutraceutical ตัวที่สามก็คือเป็น genomeceutical เออแล้วตัวตัวของ Unicity เองเนี่ยจัดอยู่ที่ระดับสองและสามซึ่งไม่ทำอันตรายต่อตับและไตของเรา อันเนี้ยพี่เริ่ม agree agree with ตรงนี้แล้ว เตรียมตัวที่จะเริ่มเข้าไปทดลอง ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์โดยใช้ตัวเราเองเนี่ยเป็นตัวตัวทดลอง พี่เริ่มเข้าไปใช้ผลิตภัณฑ์ แต่ด้วยความที่ว่าพี่เป็นคน หกศูนย์แปด กลุ่มคน หกศูนย์แปด ซึ่งไม่เชื่ออะไรที่จะเอาเข้าปาก พี่ต้องดูให้ละเอียดรอบคอบ แล้วต้องดูว่าผลเนี่ยที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันมี impact อะไรกับร่างกายเราหรือเปล่า พี่ยอมลงทุนจ่ายตรวจเลือดทุกเดือน ตั้งแต่ทานผลิตภัณฑ์นี้มา พี่เริ่มตรวจเลือดตั้งแต่เดือนพฤษภา เดี๋ยวแล้วพอมาถึงพฤศจิกาเนี่ย พี่เนี่ยกระโดดได้เลย ดีใจมาก หลังจากผลผลเลือดพี่ออกมาพี่ดีใจมาก ว่าผลเลือดสวยงามมาก น้องพี่เป็นเจ้าของค่ายเองเนี่ยบอกว่าเจ้งวดเนี้ยไปซื้อแฟ้มเลยนะ แล้วก็ใส่ไอ้ผลเลือดงวดนี้เก็บไว้ เขาจะปริ้นให้สามแผ่นเลย เรามาดูผลเลือดกันว่าทำไมพี่ว้าวมาก ขอ share screen นะคะ ผลเลือดพี่ตั้งแต่ตรวจมาเนี่ย พี่ตรวจเนี่ย ผลเลือดพี่ไม่ได้ตรวจแค่เฉพาะโรงพยาบาล พี่อาศัยจากสองแหล่งก็คือพี่ตรวจทั้งโรงพยาบาลแล้วก็ศูนย์แลบนี่ค่ะตัวที่ทาสีฟ้าเนี่ยจากศูนย์แลบเพราะว่าพี่ต้องการที่จะเอาข้อมูลผลเลือดของสองแหล่งนี้มา cross check กันว่าผลิตภัณฑ์ที่พี่ทานอยู่เนี่ย เออ มันไม่มี impact อะไรกับตัวเราแน่นะ ลองดูนะคะ ตัวแรกน้ำตาลในเลือด เห็นไหมคะจากระดับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเกือบสองร้อย ลงไปเหลือ เก้าสิบห้า ผลเลือดพี่ดีขึ้น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองน้ำตาลสะสม จากเดิมเนี่ยพี่อยู่ แปดจุดหก แล้วลงไปเหลือ หกจุดหนึ่ง ดีขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีผลพลอยได้เกิดขึ้นมาพี่ลดน้ำตาลแต่ผลพลอยได้ที่ไม่ได้คือคอเลสเตอรอลพี่ไขมันพี่จาก สองร้อยยี่สิบเจ็ด ลงไปเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ดีขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนไตรกลีเซอไรด์จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เหลือ แปดสิบเอ็ด ดีขึ้น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว แอล ดี แอล จาก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เหลือ เก้าสิบห้า ดีขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านหลังนี่คือผลผลเลือดนะคะ ผลเลือดที่มาสนับสนุนตารางนี้นะคะ ต้องบอกว่าหลังจากได้ข้อมูลวันที่หนึ่งพฤศจิกาแล้วเนี่ยพี่ดีใจมาก พี่บอกพวกหลานๆเลยว่าวันที่สิบสี่พฤศจิกาเนี้ยชิโกจะประกาศอิสรภาพจากโรคเบาหวานแล้ว จากตารางของเอ่อจากเอ่อ guideline ของสมาคมเบาหวานแห่งอเมริกาบอกว่าถ้าผลเลือด คือน้ำตาลสะสมอยู่ในระดับปกติติดต่อกันสามเดือน ถือว่าพี่เป็นอิสระแล้วจากการเป็นเบาหวาน ทีนี้ถึงเวลาของพวกเราชาวเบาหวานหรือยังคะ ที่เราจะต้องตื่นตัวกัน มาจับมือกัน ต้องปลดเพื่อนที่คอยกัดกร่อนชีวิตแล้วก็สุขภาพเรา ใครที่มีเพื่อนชื่อเบาหวาน หรือมีเพื่อนเป็นกล่องยาที่ต้องพกตลอดเวลา มาร่วมมือกันประกาศอิสรภาพจากเบาหวาน ด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ